ลงรังนอนไปเลยครับมาดูตัวใหญ่เลยนะครับรอบสุดท้ายรอบท้ายๆเดี๋ยวขอเวลาเก็บงูเห่าก่อนนะมันอันตรายครับ ล็อกรังงูให้เรียบร้อย คนไหนอยากดูงูใหญ่รอบนี้ไม่ขออะไรนะฮะไม่ต้องให้ตังค์ผมนะผมพอมีอยู่มีกินครับใครอยากดูงูใหญ่85โลผมขอกำลังแรงใจพี่น้องตรงนี้หน่อยได้ไหมครับขอแรงใจนะไม่ขอตังค์ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับงูตัวใหญ่หน่อยครับ ดังๆดังๆ สงสัยพี่น้องยังไม่ได้กินข้าวกันมาแน่เลย <laughs> เสียงตบมือดังปอกๆแปะๆนะครับไม่เป็นไรนะผมเต็มใจโชว์แต่บอกก่อนนะ รอบนี้ใครไม่ได้ดูงูใหญ่ตัวนี้ผมเสียใจด้วยนะครับเพราะมันไม่ใช่งูตัวมันไม่ใช่งูธรรมดาไอ้งูตัวนี้มันเคยรัดคอคนตายมาแล้วครับบางคนบอกจริงหรือเปล่าจริงครับเนี่ยผมเก็บภาพเอาไว้ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาลงหน้าหนึ่งครับงูเหลือมรัดคอหมองูดับอนาถสุภาษิตเมืองไทยเขาบอกหมองูตายเพราะงูอันนี้เรื่องจริงนะต้องไปเดือดร้อน ต้องไปเดือดร้อนถึงมูลนิธิปอเต็กตึงไปแกะกันออกมา ร้อนอีกแล้ว ใส่ก็ร้อน ถอดก็หนาวโอ้ยอ่ะถอดก่อน เขาลงมตินะฮะเขาจะฆ่างูตัวนี้ทิ้งครับ ผมได้ยินข่าวพอดีผมก็เลยไปขอชีวิตเขาไว้ เขาถามผมบอกเอาไปทำไมงูนะมันฆ่าคนตาย ผมโหไม่ได้กันทอด ผมแพ้แมลง แมลงกับกุ้งนี่ผมแทบตายเลยนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะผมแพ้มันจริงๆ ผมเป็นแพ้ผมแพ้พวกอันนี้นะครับกุ้งเกิ้งผมก็แพ้หมดแล้วครับไม่ไหวขึ้นไส้หมดแล้วมาให้ดูตัวนี้เขาลงมตินะเขาจะฆ่างูตัวนี้ทิ้งครับ ผมได้ยินข่าวพอดีผมก็เลยไปขอชีวิตเขาไว้เขาถามผมนะ บอกเอาไปทำไมงูนะมันฆ่าคนตายผมบอกผมแสดงงูครับผมขอก็แล้วกันเชื่อไหมครับ ตั้งแต่ผมได้งูใหญ่80โลมาเลี้ยงผมถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันหลายงวดและแปลกด้วยนะ ผมเอาไปปล่อยที่ไหนนะครับที่นั่นมีโชคทุกที่วันที่หนึ่งได้มาดูผมโชว์ตรงนี้ไหมครับวันเปิดงาน พอดีมันตกวันหวยออกครับผมว่างูใหญ่ตัวนี้ออกมาขดเป็นเลขตรงกลางผืนผ้ายางผืนนี้เชื่อไหมครับ มันขดเป็นเลข2กับเลข8เขาถูกหวยกับงูผมหลายคนแต่ผมพูดนะอย่าเพิ่งเชื่อผมเหมือนผมเข้าข้างตัวเองครับแต่ถ้าใครเชื่อ ตีหวยงูผมเป็นไหมครับเดี๋ยวคนไหนตีเลขงูเป็นเดี๋ยวช่วยตีนะ ไม่แน่นะคุณอาจจะหมดหนี้กับงูผมก็ได้ครับอ่ะดูเลยครับเดี๋ยวเสียเวลา นะกินน้ำสรุป เดี๋ยวออกมาขดเป็นเลขเหมือนงวดที่ผ่านมา คนไหนเห็นงูรอบนี้นะครับมีหนี้ธกสเงินล้านนะผมขอให้หมดหนี้ธกสเงินล้าน วัยรุ่นหนุ่มสาวเห็นขอให้มีรถใหม่ๆนะครับขี่คนละคันแต่การปล่อยงูใหญ่85 โลผมบอกก่อนนะ ผมจะไม่ปล่อยแบบงูเห่าตัวเมื่อกี้นะครับผมปล่อยแบบงูเห่าผมปล่อยได้นะดูเราไม่รวยครับไม่หมดหนี้ เดี๋ยวผมขอใช้คาถา9 ตัวครับที่ผมร่ำเรียนกับหลวงพ่อผมมาเดี๋ยวเอามาฝังลงล่างงูใหญ่ขดเป็นเลขดูเสร็จเด้อบ้านใครบ้านมันนะครับอ่ะใครว่างไหมขอทูบให้ผม9 ดอกผมจะรีบแสดงละ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเวลาอ่ะพอดีทูบมาแล้วครับแต่รอบนี้ผมขอคิดได้ไหม อย่าหาว่าผมละลาบละล้วงละรอบสุดท้ายแล้วพี่น้องด้านขวามือนะครับด้านหน้าซ้ายมือ พี่น้องช่วยกระเถิบเดินหน้าเอาหน้าแข้งมาชนเสื้อสีแดงๆให้ผมหน่อยได้ไหมครับคนละ9 2 9อ่ะเดินมาครับข้างหน้าข้างหลังเดินตามมาเลยครับเดินหน้ารับโชคกับงูนะขอบคุณครับ ใครกระเถิบเดินหน้ามาได้ผมก็ขอให้หากินร่ำรวยอย่าไปย่ำอยู่กับที่เดี๋ยวจะใช้หนี้เขาไม่หมดครับอ่ะสาธุ สาธุหลวงพ่อหลวงพ่อครับ คนไหนเขาเดินหน้าติดเชือกสีแดงของลูกได้นะครับขอให้เขาเห็น3 ตัวตรงๆนะหลวงพ่อคนไหนเขาไม่กระเถิบมาเขาย่ำอยู่กับที่ก็ขอให้เป็นหนี้หลายๆเด้อ อันนี้ผมพูดเล่นนะใครจะไปแช่งคนดูผมให้มาดูใกล้ๆไม่ใช่อะไรนะพี่น้องไปยืนไกลนะครับเดี๋ยวโชคลาภไปไม่ถึงเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึง ผมไม่ได้ขายยานะเดี๋ยวผมขอเวลาบอกครูบาอาจารย์ผมแป๊บหนึ่งได้ไหมครับเพราะผมเป็นศิษย์มีครูด้านหลังเป็นการทำเพลงให้ผมแป๊บหนึ่งครับ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงเขเต สมันตา สัพพโย ชนะสตสหัสสานิพุทธชาลังปริเทเต รักขันตุ สุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น กำแแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโย ชนะสตสหัสสานิธัมมชาลา ปริเทเต รักขันตุสุรักขันตุ
เอาสิครับ ผมไม่บังคับให้พี่น้องเชื่อผมนะครับ เดี๋ยวคนไหนเชื่อยืนดูนะแม่นะเดี๋ยวไม่เชื่อศึกษาเอาไว้นะครับว่าไสยศาสตร์เมืองไทยบ้านเรามีจริงหรือเปล่าถ้าไสยศาสตร์เมืองไทยบ้านเรามีไม่จริงนะครับคนไทยคงไม่โกนหัวบวชนะ ตีหวยงูเป็นเดี๋ยวช่วยตีแต่บางคนนี่สงสัยนะว่าผมทำอะไรครับที่ฝาลังงู
มาก็ไม่จะเพิ่งถ่ายก็ได้
ผมใช้วิชาหัวใจพระจับสายตา ดูงูใหญ่เลยนะครับงูใหญ่มีจริงหรือเปล่าครับให้โชคแม่นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาพิสูจน์พร้อมๆกันแต่ก่อนผมจะปล่อยงูใหญ่ออกให้พี่น้องดูทั้งตัวเดี๋ยววันนี้โชคดีหน่อยนะครับ พี่น้องมายืนดูงูผมอยู่ตรงนี้ไม่เดินหนีผมไปสักก้าวเดียวนะผมมีข่าวดีมาบอกก่อนจะปีใหม่เดี๋ยววันนี้คนไหนเป็นคนจนนะครับมีแต่คนดูถูกการงานไม่ก้าวหน้าการค้าไม่เคยร่ำรวยโชคลาภไม่เคยมีเดี๋ยวถ้าไม่เดินออกจากตรงนี้เป็นก้าวเดียวนะแม่นะเดี๋ยวผมจะแจกบุญบารมีไอ้ไข่เขาหลวงพ่อเสือผมให้พี่น้องเอาไปกราบไหว้บูชาคนละองค์ผมได้มาหนึ่งองค์เชื่อไหมแม่ผมมีบ้านสองหลังผมมีรถสองคันผมมีไร่มีนาให้เขาเช่าเพราะบุญบารมีไอ้ไข่ไม่ได้อวดว่าผมรวยนะว่าก่อนผมจนขนมตกลงดินผมเก็บขึ้นมากินนุ่งกางเกงตูดขาดขาดเดินตามตูดเพื่อนไปเที่ยวเพื่อนฝูงดูถูกตั้งแต่ผมได้มาบูชา ทุกวันนี้หน้ามือไปหลังมือครับเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวอวดให้ดูหน่อยนะครับนี่ไงครับบุญบารมีไอ้ไข่เขาหลวงพ่อเสือผม เดี๋ยววันนี้คนไหนเป็นคนจนไม่เดินหนีผมนะแม่นะเดี๋ยวผมแจกให้ฟรีคนละองค์ครับเงินบาทเดียวสลึงเดียวไม่ต้องให้ผมแต่แจกให้ไปผมขอร้องได้ไหมครับอย่าเอาไปลองมีดลองปืนนะหลวงพ่อผมท่านห้ามคนไหนอยากลองผมให้ลองครับลองทางนะเมตตาที่บ้านขายของไหมครับขายของมาเป็นปีมีแต่หนี้มีแต่สินเดี๋ยวอยากจะขายของดีเอาซิผมจะแจกให้เอาไปบูชาว่าจะขายของดีเหมือนจีนิดอยู่ขอนแก่นหรือเปล่าแกขายปลาทูนึ่งครับได้กำไรวันละหมื่นสองหมื่นทุกวันนี้ไปดูแกใหม่สิครับใส่ทองเต็มตัวไปหมดเดี๋ยวใครดูงูก่อนก็แล้วกันครับ แต่ไอ้ที่ผมพูดตรงนี้นานๆนี่นะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ ไอ้ที่ผมพูดนานๆเนี่ย ผมจะให้คนไม่มีโชคนะครับเห็นงูไหมน้องเห็นนะครับ ตัวใหญ่ไหมครับ ใหญ่นะ ผมไม่มีงูใหญ่ให้ดู เดี๋ยวตะโกนด่าผมดังๆได้เลยครับ แต่ก่อนผมจะโชว์งูใหญ่ออกทั้งตัวโทษนะครับ ผมเหลือเวลา 5 นาที ผมขอถามพี่น้องตรงนี้ได้ไหมครับเป็นครั้งสุดท้าย เพราะบางคนก็รำคาญผมแล้ว ขอถามเป็นครั้งสุดท้าย พี่น้องมายืนดูผมเนี่ย มีคนชอบซื้อเลขซื้อหวยกันไหมครับ ไม่ต้องยกมือนะ ยิ้มให้ผมก็พอ บางคนบอกกูยิ้มไม่ออก2 กับ 8แดกกูไปเยอะเลย บางคนซื้อบนเลยออกล่างแทงล่างออกบน ซื้อจริงซื้อจังเลยนะ ไม่เคยใกล้เคียงเลยครับ ได้จะเฉียวเสียวอย่างเดียวมีไหมครับ เดี๋ยวอยากถูกลอตเตอรี่บ่อยๆตั้งใจฟังให้ดีนะ เดี๋ยวผมบอกให้เป็นเคล็ดลับ วิชาชุดนี้ผมทำบ่อยตั้งใจฟังครับ เดี๋ยวผมจะแจกบุญบารมีไอ้ไข่ให้พี่น้องไปบูชา ใครอยากขอเลขขอหวยนะครับ ขอกับไอ้ไข่ ให้ขอวันพระ อย่าไปขอทุกวันนะ มันเป็นเคล็ดพี่น้องรู้จักวันพระกันไหมครับ